สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนางสาวสุทธิกานต์ ชาลีแดงนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลย
พรบคอมพิวเตอร์คืออะไร พรบคอมพิวเตอร์คือ พรบว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มีเพื่อกำหนดความผิดในการกระทำที่มีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์นี้เป็นได้ทั้งคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ คอมพิวเตอร์วางตัก คอมพิวเตอร์พกพา แท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือ และสมาร์ทโฟน รวมถึงระบบต่างๆที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ พรบคอมพิวเตอร์มีผลต่อใครบ้าง มีผลต่อประชาชนทุกคนที่เล่นคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือค่ะ ในปี 50 มีทั้งหมด 31 มาตราค่ะ ต่อมาในปี 60 มีทั้งหมด 21 มาตราจนถึงปัจจุบันค่ะ ข้อที่ 1 การฝากร้านใน Facebook หรือ IG ถือเป็นสแปมปรับ 200,000 บาท ยกตัวอย่าง การฝากร้านในเพจของคนดัง โดยที่เจ้าของเพจไม่ยินยอมถือว่าเป็นความผิดค่ะ ข้อที่ 2 ส่ง SMS โฆษณา โดยไม่รับความยินยอมให้ผู้รับสามารถปฏิเสธข้อมูลนั้นได้ ไม่เช่นนั้นถือเป็นสแปม ปรับ 200,000 บาท ยกตัวอย่าง การที่ส่ง SMS โฆษณาไปให้อีกคน โดยที่อีกคนนึงไม่ยินยอม และไม่สามารถปฏิเสธได้ถือว่าเป็นความผิดค่ะ ข้อ 3 ส่งอีเมลขายของถือเป็นสแปมปรับ 200,000 บาท ยกตัวอย่างคือการที่เราส่งอีเมลไปให้อีกคนและเราขายของ ถือว่าเป็นความผิดนะคะ ข้อที่ 4 กดไลค์ได้ไม่ผิดพรบคอม ยกเว้นการกดไลค์เป็นเรื่องเกี่ยวกับสถาบัน เสี่ยงเข้าข่ายความผิดมาตรา 112 หรือมีความผิดร่วม ยกตัวอย่าง คือการที่เราไปกดไลค์เพจเพจหนึ่งที่กำลังแฉสถาบัน ถือว่าเป็นความผิดนะคะ ข้อที่ 5 กดแชร์ถือเป็นการเผยแพร่หากข้อมูลที่แชร์มีผลกระทบต่อผู้อื่น อาจเข้าข่ายความผิดตามพรบคอม โดยเฉพาะที่กระทบต่อบุคคลที่ 3 ยกตัวอย่าง การที่เราแชร์ภาพภาพหนึ่งแล้วมีบุคคลที่ 3 อยู่ทำให้มีผลกระทบต่อบุคคลที่ 3 ถือว่าเราผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ข้อที่ 6 พบข้อมูลผิดกฎหมายอยู่ในระบบคอมพิวเตอร์ของเรา แต่ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าของคอมพิวเตอร์กระทำเอง สามารถแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ หากแจ้งแล้วลบข้อมูลออกเจ้าของก็จะไม่มีความผิดตามกฎหมายยกตัวอย่าง คือเราพบข้อมูลผิดกฎหมายอยู่ในคอมเรา แต่เราไม่ได้เป็นคนทำเราสามารถแจ้งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบ หากแจ้งแล้วลบข้อมูลของเจ้าของก็จะไม่มีความผิดตามกฎหมายค่ะ ข้อที่ 7สำหรับแอดมินเพจที่เปิดให้มีการแสดงความคิดเห็น เมื่อพบข้อความที่ผิดพรบคอมเมื่อลบออกจากพื้นที่ที่ตนดูแลแล้ว จะถือเป็นผู้พ้นผิด ยกตัวอย่างคือถ้าเราเป็นแอดมินเพจแล้วเราเปิดให้คนอื่นมาแสดงความคิดเห็น เมื่อเราพบข้อความที่ผิดแล้วเราลบออกจากที่เขาแสดงความคิดเห็นเราก็จะพ้นผิดนะคะ ข้อที่ 8 ไม่โพสต์สิ่งลามกอนาจารที่ทำให้เกิดการเผยแพร่สู่ประชาชนได้ ยกตัวอย่าง การโพสต์ภาพเราปลดเสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ห้ามโพสต์ค่ะ ข้อที่ 9 การโพสต์เกี่ยวกับเด็กเยาวชนต้องปิดบังใบหน้ายกเว้นเมื่อเป็นการเชิดชูชื่นชมอย่างให้เกียรติ ยกตัวอย่างคือการเราโพสต์เกี่ยวกับเด็กอย่างเงี้ยเราต้องปิดบังใบหน้าของเด็ก แต่เมื่อเราแบบชื่นชมเด็กอย่างเงี้ยเราสามารถเปิดรูปหน้าได้ค่ะ ข้อ 10 การให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตต้องไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือถูกดูหมิ่น เกลียดชัง ญาติสามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมาย ยกตัวอย่างคือการเราให้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต เราต้องไม่ทำให้ ผู้เสียชีวิตเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือดูถูกดูหมิ่น ค่ะ ข้อที่ 11 การโพสต์ด่าว่าผู้อื่นมีกฎหมายอาญาอยู่แล้วไม่มีข้อมูลจริงหรือถูกตัดต่อผู้ถูกกล่าวหาเอาผิดผู้โพสต์ได้ และมีโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 200,000 บาท ยกตัวอย่างคือการเราไปโพสต์ด่าคนอื่น และเราไม่มีข้อมูลจริง ผู้ที่โดนเราด่าอย่างเงี้ยสามารถแจ้งความจับเราได้ค่ะ ข้อที่ 12 ไม่ทำการละเมิดลิขสิทธิ์ผู้ใดไม่ว่าข้อความ เพลง รูปภาพ หรือวิดีโอ ยกตัวอย่าง คือ เราไม่สามารถนำผลงานของผู้อื่นมาใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ ข้อที่ 13 ส่งรูปภาพแชร์ของผู้อื่น เช่น สวัสดีอวยพร คือไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าเอาภาพไปใช้ในเชิงพาณิชย์ คือผิดกฎหมายค่ะ ยกตัวอย่างคือ เราเอาภาพของบุคคลคนหนึ่งไป หารายได้ขายให้คนอื่นอย่างเงี้ยคือผิดกฎหมายนะคะ ข้อที่ 14 โพสต์เฟซบุ๊กชวนดื่มคุก 1 ปีปรับ 500,000 บาท ยกตัวอย่าง โพสต์เฟซบุ๊กชวนเพื่อนมานั่งกินเหล้าอย่างเงี้ยค่ะ ไม่สามารถทำได้